ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนใช้วิธีการหยุดบอลให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็เวลาบอลจะออกอะไรแบบนี้ ให้เราหยุดบอลอยู่เฉยๆ แบบไม่ต้องกดอนาล็อกกลับไปกลับมา ไม่งั้นมันจะหยุดบอลไม่ทันนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนหยุดบอลง่ายๆ โดยใช้แค่อนาล็อกเพียงนิดเดียวเองนะทุกคนนะ ถ้าใครดูจบก็น่าจะทำเป็นอย่างแน่นอนนะ หลายคนอาจแบบเวลาบอลจะออกอะไรแบบนี้กดหยุดไม่ทันนะ เวลาดึงกลับมันดึงไม่ทันเหมือนที่ผมจะสอนแบบนี้นะ เพราะว่าอันที่ผมจะสอนนี้มันก็ถ้ากดปุ๊บมันหยุดได้เลยนะทุกคนไม่เหมือนกับกดอนาล็อกหันกลับมานะบางทีมันบอลจะออกไปแล้วนะ มันถึงจะหยุดให้เรานะ ก็มาดูเลยว่าทำยังไงนะ ปกติทุกคนจะทำแบบนี้ใช่ไหมวิ่งไปวิ่งไปปุ๊บแล้วก็ดึงกลับแบบนี้ใช่ไหมเวลาหยุดบอลเห็นไหมมันกับบอลมันก็จะไหลไปอยู่ไม่อยู่เฉยๆนะ เวลาเราวิ่งไปแล้วก็หยุดบอลมันจะไม่อยู่เฉยๆ ก็แค่ให้เราทำตามผมได้เลยนะ แบบนี้นะปุ๊บกดอนาล็อกของเราสองครั้งนะแบบกดเฉยๆนะแตะแบบแตะเหมือนแตะแดดแต่สองครั้งนะ แต่เป็นแตะอนาล็อกแทนนะกดสองครั้ง แตะปุ๊บปุ๊บสมมติเราวิ่งมาปุ๊บกดแตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะหยุดบอลนิ่งๆนะแล้วก็ให้เรากดอนาล็อกต่อได้เลยนะทุกคนนะแตะปุ๊บปุ๊บนะเห็นไหมมันจะดึงบอลไว้ข้างหนึ่งแตะปุ๊บปุ๊บนะเห็นไหมมันก็จะไม่ออกนะ ก็แค่ให้เรากดแตะอนาล็อกแค่สองครั้งเองนะทุกคนนะก็จะได้วิธีการหยุดบอลง่ายๆเลยนะทุกคน ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอสัก100ไลค์นะทุกคนนะคลิปนี้นะ ก็ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ